บ่อนคาสิโน เป็นแหล่ง รวบรวมอาชญากรรมข้ามชาติ ไม่ว่าจะเป็นที่ลาว ที่เขมร ที่พม่า โดยเฉพาะชเวโกโก ของไอ้บิ๊ก มองตูชิด ไอ้ ประเทศไทย จะออกกฎหมายให้มาตั้งในประเทศไทย ในโปรเจกต์ ของไอ้พรรคเพื่อไทย มันมีอยู่ว่า จะให้นายกรัฐมนตรีเป็นประธานบริหารบ่อน รัฐมนตรีอีกสี่กระทรวงเป็นกรรมการ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นกรรมการ แล้วเป็นแหล่งอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ย ขนาดสีจิ้นผิงยังตาเขียวขนาดนั้นชเวโกโก และทางสหรัฐเขาก็ขึ้นบัญชีดำ ไอ้หม่องจิตตู หรือว่า เจ้าของบ่อน ทั่ว รอบประเทศไทยเนี่ย สวรรค์เซโนก็ไปสหรัฐไม่ได้ ทีนี้ ทางประเทศไทยเนี่ยหนักกว่า ให้นายกรัฐมนตรีเป็นประธานบริหารบ่อนด้วย แล้วถ้าทาง ต่างชาติก็ขึ้นบัญชีดำสหรัฐขึ้นบัญชีดำจะไปประชุมตกลงอะไรกับเขาเนี่ยจะไปได้หรือนะ ไอ้พรรคเพื่อไทยมันคิดได้ยังไงวะ โดยเฉพาะไอ้ภูมิธรรมไอ้เศรษฐา ไอ้อุ๋งหญิงไอ้จุลพันธ์จุลพงษ์ไอ้อนุทิน ไอ้พวกไอ้พรรคร่วมรัฐบาลที่จะเอาด้วยเนี่ย มันคิดยังไงของมันวะ ถ้าเป็นขนาดนั้นแล้วมันจะไปประชุม ระหว่างประเทศในโลกนี้ได้ยังไงวะ และเป็นแหล่งอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยอยู่ในประเทศไทยเลยแล้วคนไทยเขาไปเล่นการพนันเนี่ย ถ้าเสียขึ้นมาเนี่ย ไอ้เจ้าของบ่อน มันมีเงินให้กู้ให้เซ็น มอบสมบัติให้มันเนี่ย เดี๋ยวจะมาขึ้นศาลฟ้องกันเนี่ยมันจะได้ไหม ไอ้นี่จากการพนันเนี่ยกฎหมายเขาก็ห้ามฟ้องศาลอยู่แล้วแล้วศาลจะว่ายังไง ถ้าเกิดอย่างนั้นขึ้น มันคิดได้ยังไงว่าไอ้พวก จะเอาตั้งบ่อนคาสิโนในประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะไอ้ภูมิธรรมเนี่ยพูดนักหนา ต่อจากไอ้เศรษฐา ไอ้ลูกน้องล่อลิ้วทั้งหลายก็เชียร์ นักวิชาการก็เชียร์ มันคิดได้ไงวะ กูก็ อื้อหือ อยากจะเขกกบาลจังเลยไอ้พวก จังไรเนี่ย